ลุกเจ้าตื่นตัวเจ้าบัวกาบอ้าหันเยื่องนานาพังพร้อมลุกขวายบ่ตันหนต่างกีดก้อมก้าตัวบ่ต้อมปูนอาย จุงเก่งเข้าไว้อย่าไปฮื้อขวาย ต่อหน้าสบายจำไว้เน้อเจ้าจำไว้เน้อเจ้า อรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดี สวัสดียามเช้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ ปะกันเจ้านี้เป็นเจ้าของวันการ วันอังคารที่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอนนี้ ตีห้า สามสิบสองนาที ท่านผู้ฟังได้ร่วมกัน สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็บทแผ่เมตตาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยไป เป็นประจำทุกวันตีห้าถึงตีห้าครึ่งตอนนี้ได้เวลาที่จะได้ฟังธรรมแล้ว สัญญาณท่านสาธิตพร้อมขอนิมนต์เลยครับ นิมนต์ครับ
ครับ ก็เจริญสุขสวัสดีสาธุชนท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน สำหรับ สาธุชนท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติรับฟัง รายการธรรมาภิวัฒน์ อันเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม รายการนี้รับผิดชอบโดยอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโย ผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์ก็ได้พักทำกิจธุระส่วนตัว แล้วก็รายการนี้นั้น ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุ ในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา หลายคลื่น หลายสถานีหลายจังหวัด และออกอากาศผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ ซึ่งเป็นไลฟ์สดของทางวัดฝายหิน แล้วก็บันทึกเทปเอาไปออกอากาศนะผ่านทาง YouTube ของอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโย ใน Facebook ของอาตมาภาพพระสาธิตธีระปัญโย แล้วก็ในเพจ Facebook ของสถาบันธรรมาภิวัฒน์ ซึ่ง สามช่องทางสุดท้ายต่างหลังนี้ ท่านผู้ฟังสามารถไปติดตามรับฟังย้อนหลัง นะส่งหรือว่าแชร์ Copy Link เอาไปให้กับบรรดาญาติธรรมทั้งหลายเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่ให้ได้ยินได้ฟังกันตัว ท่านผู้ฟังนะในช่วงนี้เป็นช่วงที่สองของรายการ ในช่วงแรกนั้นได้อู้เอ่ยกันถึงเรื่องมงคลสามสิบแปด นะข้อที่สิบเอ็ด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การ บำรุงบิดามารดานะเพิ่นบอกว่า คนที่หาได้ยากมากไฉน เพราะว่าในโลกนี้มีเพียงสอง คือพ่อแม่เกิดเกล้าเหล่าลูกต้องตอบสนองพระคุณได้บุญแรง ได้ เล่านิทานในตอนท้ายของรายการ นะถึงเรื่องของ พระคุณพ่อแม่หรือว่าลูกที่จะทำต่อพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่นั้นได้ทำต่อปู่ย่า ที่อูได้เอ่ยกันถึงเรื่อง ชีวิตสามคนในครอบครัว มีคนหนุ่มสองคนมีพ่อกับลูก <laughs> ต้องเลี้ยงตาแก่ๆนะซึ่งนอนติดเตียงอยู่ ก็ไปกินเหล้าเมายานะวันนั้นขึ้นบ้านใหม่หรอ นะหอมสาวหนึ่งเนี่ยนะคนสาวเองใส่ซองสองซองคนสาว กินวันค่ำ <laughs> ก็เตือนว่าเออ มาได้ งานเฮือเข้าตอนป่อสกรรมเนี่ยพอไม่แรงแล้วนะ กับติ๊กเอาไปเฮือเข้าตอนป่อ นะ ระหว่างตางที่จะไปเฮือเข้าตอนป่อเนี่ยเดินตามกันอยู่แล้ว ก็อู้เอ่ยกับลูกนะว่าเออ เขาน่าจะเอาป่อไปขว้างลงน้ำนี่นะ <laughs> เอาไปขว้างลงน้ำเราก็จะหมดภาระละกำนี้เราจะไปกินเต็มที่ ถึงดึกเดินกลางคืนก็ได้มันต้องได้เป็นห่วงเป็นหาอย่างเงี้ยนะ ลูกได้ยินได้ฟังนะก็ฮ่าป้อ เออดีเนาะนี่นะ ลูกก็เกิดมาจัดเมินน่ะนะ <laughs> อันอันดีดีอันเอาไป เอาตาไปขว้างนะขว้างน้ำนี่เนาะ อันไปถึงบ้านก็ยก ตาก่อนจะยกตาก็ป้อนข้าวป้อนน้ำก่อนหรอ ยกตาใส่ในตะกร้านะ เหมือนกับตะกร้าที่เปิ้นใส่หมูสมัยตะก่อนนะนะ เอาไม้ อ่าเสียบไว้หัวใต้ก็หามป้อมาหรอมาที่สะพาน น้ำตะล่านตะล่านตะล่านนะก็จะจ้องป้อลงไปในน้ำ ก่อนจะจ้องแล้วลูกก็บอกว่าเนี่ย อันถ้าป้อเท่ามาผมก็จะแย่อย่างใหญ่ <laughs> ถ้าป้อเท่ามาเนี่ยผมก็แย่อย่างใหญ่กับป้อป้อก็เลยได้สำนึกว่าโอ้ นี่มันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีนะเขาเท่ามาก็อย่าเอาเขามาขว้างอย่างนี้ มาได้ละนะเพราะฉะนั้นเอาปิ๊กไปไว้ที่เดิมก็อู้ก็เอ่ยกับโลกนะก็ อัน โลกไม้มันหล่นบักไก่ต้นนะนะท่านผู้ฟังเนาะ อันนี้ก็อู้เอ่ยกันถึงเรื่องของมาตาปิตุอุปัฏฐานัง บิดามารดานั้นเป็น อ่า พ่อแม่เป็นพรหมของลูก เป็นครูคนแรกของลูกเป็นอายังต่อมีอายัง เนื่อกับเฮาหลายเรื่องหลายอย่างนะฮะทีนี้ ท่านผู้ฟัง การตอบแทนเต้าที่อู้เนี่ย ที่เปิ้นบ่มีศรัทธาก็เฮือเปิ้นมีศรัทธา เปิ้นบ่มีจาคะการเฮือตานเป็นคนทนีที่เหนียว ก็เฮือเปิ้นได้เฮือกินเฮือตาน นะ อันเปิ้น บ่ได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมก็ให้เปิ้นได้ศึกษาปฏิบัติธรรม อย่าง ที่เฮาได้ยะกันเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลให้เปิ้นได้ศึกษาปฏิบัติธรรมให้เปิ้นได้กินได้ทาน หอมนั้นหอมนี้ก็ชวนเปิ้นหอมตัว นะร่วมทำบุญนั้นนั้นนี้นี้ก็ให้เปิ้นร่วมทำบุญตัว เปิ้นก็จะได้ จิตใจอ่อนน้อมนะฮะน้อมไปหาศีลไปหาธรรมโลก น้อมกินน้อมตานบ่ใช่แข็งกระด้างเป็นสัมมาเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะให้เปิ้นมีสัมมาทิฏฐิ มีความคิดความเห็นที่มันถูกต้องดีงาม กินตานนะบำรุงกันไปอย่างกันไปเยอะกันนะฮะ อันก็โอ้เอ่ยกันนะถึงเรื่องนี้ทีนี้ท่านผู้ฟัง มาถึง มงคลข้อที่สิบสอง ปุตตะ สังฆโห นะปุตตะสังฆโห สงเคราะห์บุตรก็เป็นมงคลนะ ใครแค่ได้มงคลชีวิตก็สงเคราะห์บุตรแหละ สงเคราะห์ลูกสงเคราะห์หลานก็เป็นมงคลอย่างหนึ่งนะฮะเพิ่นบอกว่า เป็นมารดาบิดาทำหน้าที่ ให้บุตรมีพำนักเป็นหลักแหล่ง ส่งเสริมบุตรธิดาตนกุศลแรง ย่อมส่องแสงเพิ่มพูนตระกูลวงศ์ เป็นมารดาบิดาทำหน้าที่ ให้บุตรมีพำนักเป็นหลักแหล่ง ส่งเสริมบุตรธิดาตนกุศลแรง ย่อมส่องแสงเพิ่มพูนตระกูลวงศ์ปุตตะสังฆโห การสงเคราะห์บุตรก็เป็นมงคล นะอันท่านผู้ฟัง กำว่าบุตรนั้นเนี่ย มีอยู่สามแบบ นะบุตรเนี่ยลูกเนี่ยมีอยู่สามแบบ มีอภิชาตบุตร อนุชาตบุตร แล้วก็อวชาตบุตรนะมีสามอย่างนะ คำว่าลูกคำว่าบุตรเนี่ย มีอภิชาตบุตร มีอนุชาตบุตร แล้วก็มีอวชาตบุตร อัน อันแรกท่านผู้ฟัง อภิชาตบุตร คือบุตรที่มีความดี มีคุณธรรมแล้วก็ความสามารถเหนือกว่าพ่อแม่ นะที่จริงพ่อแม่ทุกคนก็หวังให้ลูกเป็นอภิชาตบุตร เป็นบุตรที่เหนือกว่าพ่อแม่ เหนือกว่าในด้านของคุณธรรม เหนือกว่าในด้านความสามารถ ความรู้ความดี ที่พ่อแม่มี นะฮะถ้าลูกคนใด นะมี ความดี มีคุณธรรม มีความสามารถที่เหนือกว่าพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นอภิชาตบุตร บุตรที่เหนือกว่าพ่อแม่ นะอันที่สองคืออนุชาตบุตร คือบุตรที่มีความดี มีคุณธรรม มีความสามารถเสมอกับบิดามารดา ปอๆกันไล่เลี่ยกันบ่สูงเกินไปบ่ต่ำเกินไป เหมือนเป๊ะเสมอกันเลยนี่เนาะ ก็ถือว่าเป็น อนุชาตบุตรก็สองอันเนี้ย คืออภิชาตบุตร แล้วก็อนุชาตบุตรเนี่ย เป็นบุตรที่ดี นะดีพอสมควรเพราะว่าเสมอกับพ่อแม่ หรือว่าสูงกว่าพ่อแม่ เวลาให้ กินให้ตาน ก็เสมอพ่อแม่หรือว่าสูงกว่าพ่อแม่ เวลาทำความดีความงามก็เสมอพ่อแม่ หรือว่าสูงกว่าพ่อแม่ มีคุณธรรมมีเมตตา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลแบ่งปันเสมอพ่อแม่หรือว่าเหนือกว่าพ่อแม่ อันนี้ก็ถือว่าดี ในระดับหนึ่งแต่ว่าที่แย่เนี่ยท่านผู้ฟังคืออวชาตบุตร อวชาตบุตร คือบุตรที่มีความดี มีคุณธรรมหรือว่าความสามารถต่ำกว่าพ่อแม่ นะ พ่อแม่มีมากเยอะแต่ลูกต่ำกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดี คุณธรรมแล้วก็ความสามารถนะเอามันตึงเหมือนป้อมันนะ ป้อมันดีดีโอ้ลูกมันตบป้อหรือใบหรือบอดเนี่ยนะ <laughs> มันต่ำกว่าพ่อแม่นะ โอ้พ่อแม่เพิ่นสร้างฐานะมาลีด้วย นะเพิ่นสร้างฐานะสร้างครอบครัวมาดีลูกเอาไปผ่านเนี่ยหมดแหละ ไปประมดประเสี่ยงเอาที่ดินไปจำนองจำนำเอาบ้านไปจำนองจำนำโอ้อันนี้เป็นอวชาตบุตร บุตรที่ต่ำกว่าพ่อแม่นะ มันก็ทำให้ พ่อแม่ได้ความทุกข์ยากลำบากโดยกับโลกประเภทนี้นะเพราะฉะนั้น ก็สรุปว่า คำว่าบุตรนั้นเนี่ยมันมีอยู่ สามประเภทท่านผู้ฟัง ก็คืออภิชาตบุตร บุตรที่มีความดีมีคุณธรรม มีความสามารถนะเหนือกว่าบิดามารดา อนุชาตบุตรคือบุตรที่มีความ ดี มีคุณธรรมมีความสามารถที่เสมอ นะเปียงกันกับบิดามารดา แล้วก็ อวชาตบุตรคือบุตรที่มีความดีมีคุณธรรม มีความสามารถที่ต่ำกว่าบิดามารดา ในบรรดาบุตรทั้งสามนี้ท่านผู้ฟังบุตรข้อสุดท้ายจะเป็นบุตรที่พ่อแม่บ่พึงประสงค์ สองข้อแรกคืออภิชาตบุตรแล้วก็อนุชาตบุตรเนี่ย เป็นบุตรที่พ่อแม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำตัวเนาะเพื่อเป็นอภิชาตบุตร เป็นอนุชาตบุตรบ่ควรที่เป็นอวชาตบุตรบุตรที่ต่ำกว่าพ่อแม่ ทีนี้ท่านผู้ฟัง การที่เราเป็นพ่อแม่ เป็นบุตรนั้นเนี่ยเป็นเป็นพ่อแม่ของบุตรนั้นเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้อง เนี่ย น่าจะต้องฮือกับลูกของเรา มีอยู่ประมาณสัก ห้าประการ ที่เราจะต้องเนี่ยต้องทำต่อลูกนี่นะท่านผู้ฟังห้าประการ อันที่หนึ่ง คือห้ามปรามบ่ฮือทำความชั่ว ในบรรดาความชั่วทั้งหลายทั้งปวง นะทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องห้ามต้องปรามกัน จะไปกินเหล้ากะก็ห้ามจะไปกินเนอะ นะจะไปกินนะเหล้านะอย่าจะไปเล่นไพ่เล่นการพนันนะเล่นไฮโล ก็ต้องห้าม จะไปมีกิ๊ก มีก๊อกนะอย่างนั้นข่าวที่ตะเมินนั่นนะ นะ ลูกบ่าวเป็นตำรวจโลก ก็แต่งงานซ้อนสองนะ นะ คนแรกก็แต่งแล้วมีลูกแล้วเนี่ย แถมคนหนึ่งก็ไปแต่งงานเนี่ยนะไม่ใช่มีลูกนะแต่งงานแล้ว อ่าแถมคนก็ไปแต่งกับคนหนึ่งเนี่ยแม่ก็ไปเบิดกะโหลกนะใส่เขาเปี้ยติงอน อย่าไปย่าอย่างนั้นนะเนี่ยอันนี้เป็นพ่อแม่ที่ห้ามปรามบ่ให้ทำความชั่ว นะกินเหล้าเมายากับความชั่วนี้เอาอบายมุขหกเนี่ย มาเป็นตัวตั้งดอก นะ อบายมุขหกนี่เป็นตัวตั้งนะอบายมุขนี่กับเปรียบเสมือนกับผีหกตัว นะผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีตัวที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักลูกรักบ้านรักเมียตน ผีตัวที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาขับละครโขน ผีตัวที่สี่คบมิตรชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้าชอบเล่นการพนัน สารพันถั่วโปไฮโลสิ้น ผีตัวที่หกเกียจค้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ยนะเพราะฉะนั้น ต้องห้ามปรามบ่ให้ไปยุ่งกับอบายมุขทั้งหก ความชั่วอกุศลกรรมต่างๆก็ต้องห้ามต้องสอนต้องบอก นะเป็นเรื่องที่ต้องห้ามเลยนะพ่อแม่ต้องห้ามอันนี้อันแรกเนาะ อันที่สอง ปลูกฝังสนับสนุนให้ทำความดี ก็ เอาตั้งแต่ ไปวัดไปวา จวนเปิ้นไปวัดโดย นะอย่างไรก็ต้องจวนต้องจักไป มีแผนมีกุศโลบาย นะที่จะเอาลูกไปโดย อัน ไอ้น้อย วันนี้แม่ไปวัดนะไปส่งแม่ไปวัดกำเนิดอย่าเออเปิ้นไปส่ง นะเปิ้นยะกับเขายะกับเขาอยู่นะ อันไอ้น้อยไปซื้ออันนั้นมาพักมาแม่จะยะแกงไปวัดไปวายะขนมข้าวต้มกะทิกะเทอะ เพื่อเปิ้นได้มีส่วนร่วมในกุศลที่เราได้ทำ นะสนับสนุนให้ทำความดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเกื้อกูลหนุนเนื่อง นะมีใจอบอ้อมอารี เป็นมิตรกับกู้คนเป็นเพื่อนกับกู้คนมีความปรารถนาดีบ่หันแก่ตัว อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ นะควรปลูกฝังสนับสนุนให้ลูกได้ทำความดี ความดีก็กุศลกรรมบถนะหรือว่าเอาอัน บุญกิริยาวัตถุสิบก็ได้ มาทำ นะเพราะว่าจะเป็นตานามัย ทำบุญโดยการให้ตาน นะเป็นคนให้ตานคน ศีลมัย ทำบุญโดยการรักษาศีล ภาวนามัยทำบุญด้วยการภาวนา อัปปจยนามัย ทำบุญด้วยการ ประพฤติตัวประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนนะก็สอนให้ลูกเป็นคนที่ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ แข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้างเพราะว่าความรู้นั้นมันเป็นอำนาจ มารยาทเป็นเสน่ห์ นะแล้วก็ไวยาวัจจมัย สอนลูกให้เป็นคนที่ประพฤติตัวประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ เวลาอันพ่อหลวงประกาศ แม่หลวงประกาศ อันวันนี้เขาจะมีการพัฒนาเนอะ เฮานัดกันประมาณแปดโมงครึ่งนะเฮาก็ไปแปดโมงครึ่งตามเวลา เอาอันคอกเอาครัว มีดเสียมมุยไปตัวโลก เอาไป หั่นไปตัดหญ้าตัดหยางหานไม้หานตอกเพี้ยวพัดปัดปูกับไปกับไปเนี้ย นะอัน แต่มาเนื่องคือ ปัตตานุโมทนามัย ยินดีพอใจอัน สนับสนุนส่งเสริมนะปัตตานุโมทนามัยเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมให้คนอื่นได้ทำบุญ ให้ได้ทำความดี นะแล้วก็มี อนุโมทนามัย ทำบุญด้วยการ สนับสนุนส่งเสริมหรือยินดี พอใจกับการที่เปิ้นได้ดิบได้ดี หันคนข้างบ้านหันลูกคนข้างบ้านได้ดิบได้ดีเขาก็ไปยินดีกับเปิ้นสอนให้ลูกเป็นอย่างนั้น เวลาเปิ้น ได้ก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ยินดี เวลาเปิ้นทำความดีก็ยินดีนะ ปัตตานุโมทนามัยนะอนุโมทนามัย แล้วก็วยาอา ธรรมเทศนามัย ให้ลูก นะได้ อ่ามั่นปรึกษาหารือ กับตุเจ้าพระสงฆ์ เอาสิ่งที่ฟัง อยู่ เอาไปอู้ไปเอ่ยกับเพื่อน นะโดยเฉพาะธรรมะต่างๆที่ตุเจ้าพระสงฆ์เปิ้นแนะเปิ้นนำเปิ้นพร่ำเปิ้นสอน เอาไปอู้ไปเอ่ยไปบอกไปกล่าว นะให้กับ พี่น้องชาวบ้านให้ได้ยินได้ฟัง แล้วก็มีเรื่องของนั้น ธรรมะ สวนะไมนะมั่นฟังธรรม ศึกษาธรรมะธรรมะเทศนาไมเอาธรรมะที่ฟังนั่นไปอู้ไปเอ่ย มีทิฏฐุชุกรรมมยนะไม ทำความคิดความเห็นของตัวเก่านั้นให้มันถูกต้องดีงาม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปมีจริงบุญมีจริง นะอันคนบัดเดียวนี้ คนรุ่นใหม่นะ อ่าก็เริ่มเป็นคนที่บ่มีศาสนานักขึ้น เป็นคนที่มานับถือพระเจ้าพระสงฆ์ มานับถืออันศาสดาในศาสนาต่างๆนักนะท่านผู้ฟัง ในบรรดา คนในประเทศไทยเจ็ดสิบล้าน คนเนี้ย คนที่บ่นับถือศาสนาใดๆเลยเนี่ย ก็นักพอสมควร ซึ่งคนหมู่นี้มาจากไหนก็มาจากพุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่งนะ แล้วเป็นส่วนใหญ่ตัวแล้วก็มาจากศาสนาอื่นๆ ก็พลอยนักกันไปตัว ไม่นับถือศาสนาใดเลยเนี่ยนักขึ้น นะ มัน มันก็ทำให้คนนั้น ห่างเหินศีลธรรม บ่เอาศีลบ่เอาธรรมบ่เอาทานบ่เอาบุญอย่างสักอย่างนะ นะ ล่าตามล่าเนี่ยบุญคุณของพ่อแม่ นะก็บ่ค่อยมีละ มันกลับไปเหมือนยุคสมัยพุทธกาล เหมือนยุคยุคนั้นเพิ่นฮ้องว่าหมู่เนี้ยมันเป็นหมู่จารวาก เป็นหมู่ลัทธิจารวากคือบ่เอาบาปบ่เอาบุญบ่เอาศีลบ่เอาทาน พ่อแม่อยู่ด้วยกันนะก็ต้องมีลูกขึ้นมาก็บ่หันว่ามีบุญมีคุณอย่างรู้อย่างเงี้ยคือเป็นอย่างนั้นเพราะนั้น ต้องสนับสนุนส่งเสริมให้เปิ้น นะทำในสิ่งที่ดี ความดีต่างๆให้ให้เปิ้นได้ทำ นะอันที่สาม ให้เปิ้นได้ศึกษาหาความรู้ท่านผู้ฟัง ก็ช่วงนี้โรงเรียนปิด นะเรียนออนไลน์ พ่อแม่ก็จำเป็น <coughs> จะต้องหาอุปกรณ์อย่างต่างๆให้ ลูกได้ร่ำได้เรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ต่างๆ อ่าให้เปิ้นได้เรียนศึกษาวิชาความรู้ต่างๆ ไปเรียนพิเศษ เพิ่มเติมเสริมกำลังขึ้นมา เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างก็ให้เปิ้นได้เรียน ในเมื่อเจ้าก็ได้ให้ได้เรียน แม่ตอนก็แอว <laughs> ให้เปิ้นได้ไปสัมผัสกับโลก ในในยุคก่อนๆเนี่ย อาตมาภาพเป็นละอ่อนมันม่วนนะ ไปอันสุมาเตอะท่านผู้ฟังไปเอวเอวห้วยเอวน้องเอวดอยเอวป่า นะเป็นละอ่อนตอนเต้นก็ม่วนตามภาษาชาวบ้านไปเล่น อ่า อะไรอย่างต่างๆเนี่ย บัดเดี๋ยวนี้ละอ่อนเนี่ยบ่ออกจากบ้านเลย นะ นอนเล่นแต่โทรศัพท์ บ่ค่อยได้ปะได้พบได้อย่างไผต่างๆหนึ่งทักษะชีวิตมันก็ขาด นะปฏิสัมพันธ์ก็ขาดแล้วความรู้พื้นฐานก็คือความรู้เรื่อง บ้านที่เราอยู่เนี่ยหมู่บ้านที่เราอยู่มันก็ขาดหายไปไผเป็นอบต.ไผเป็นผู้ใหญ่ สะพานที่ไหนอย่างใดภูมิศาสตร์ภูมิสถาน โอ้อะหยังน้ำห้วยหนองอยู่ไหนต้นไม้ใดตึกรามบ้านช่องหยังก็บ่ค่อยฮู้ค่อยหันหยังละ บ่ค่อยเอาอันนี้นะฮะเพราะนั้นพ่อแม่จะต้อง อ่าให้ ความรู้หมู่นี้ ให้ลูกได้ไปเรียนรู้ให้ลูกไปได้ไปศึกษาไปพอไปก่อยนะ แต่มันนึ่งคือให้ได้กู้ของที่ดี นะใช้ประสบการณ์ของ ของพ่อแม่เนี่ย ให้คำปรึกษาแก่ลูก หน่อยช่วยช่วยลูกดูกู้ให้ให้ลูก แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้มันบ่ต้องดูต้องพอนะ นะมันเสาะหามาคนเดียว <laughs> มันเสาะหามาคนเดียวอันนี้แฟนผมเด้ออันนี้แฟนน้องเด้อเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นโลก แต่พ่อแม่เนี่ยก็จะต้องใช้ประสบการณ์ ใจความรู้ นะที่พ่อแม่มีอยู่เนี่ยที่ได้รับมาเนี่ย นะในชีวิตเนี่ยเนาะเป็นประสบการณ์ชีวิตนะได้เรียนมหาวิทยาลัยชีวิตโลก ได้จบมหาวิทยาลัยชีวิตก็เอามาสอนลูก ว่าเออคนอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าจะคบคนก็คบคนอย่างนี้เด้อโลกนี่นะ นะถ้ามันเอามาฮื้อพ่อเขาก็พ่อเขาก็ก้อย พ่อนิสัยใจคอพ่อภูมิหลัง นะพ่อความเป็นมาเป็นไปหัวนอนไปเท้า นะฮื้อหูเนี่ยหูใต้ พ่อกอยว่าดีบ่ดีอย่างใดก็แนะนำบอกลูกไป นะอันนี้อันที่สี่เนาะอันที่ห้าท่านผู้ฟัง มอบ ทรัพย์ ให้ในโอกาสอันควร นะการทำพินัยกรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันถูกต้องนะ การบางคนได้ทำพินัยกรรม ตายละไปเหี่ย สมบัติพัสถานไอ้อย่างก็ต้องมาเป็นเป็นตุกก็คนอยู่ตั้งหลัง นะมาลู่มาแย่งกันไปปี้เอากานักไปกาน้องเอาน้อยไปกา มันเป็นละวุ่นละวายก็ต้องจัดสรรปันส่วนต้อง อันตัดท่านนะ ฮืออีน้อยเด้อ นะบ้านนี้ฮืออันไอ้เก้านะ ตีดินนะฮันตีนั่นตีนี่ทรัพย์สมบัติเงินทองยังแบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วนเป็นยะเป็นอย่างเนี่ยนะอันนี้คือการที่ เขาเป็นพ่อแม่ของลูก จะต้องมีต้องฮื้อกับลูก นะซึ่งก็ มีอยู่ห้าอย่างนะ อันแรกก็คือห้ามปราม มาเฮือไปทำความชั่ว อันที่สอง ปลูกฝังสนับสนุนให้ลูกนั้นทำความดี อันที่สามให้การศึกษาหาความรู้ ให้ลูกได้เรียนรู้ บ่ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิต บ่ว่าจะเป็นเรียนรู้ด้วยตนเอง นะเรียนรู้ด้วยคำบอกเล่าคำสั่งสอนก็ให้เปิ้นได้เรียนรู้ อันที่สี่เนี่ยก็คือให้ได้คู่ครองที่ดี คอยใจประสบการณ์ของเขาซึ่งผ่านการ มีคู่ครองมานะมาบอกมากล่าวแก่ลูกให้ลูกได้เรียนรู้ประสบการณ์ นะแล้วก็ได้มีองค์ความรู้ ในการจะเลือกคู่ครองที่ดี นะฮะแล้วก็อันที่ห้าเนี่ย มอบทรัพย์ให้ในโอกาสอันสมควร การทำพินัยกรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันดีมันงามมันถูกต้องมันควรทำ ในนี้ท่านผู้ฟัง นะความหวังของพ่อแม่ นะ ว่า อัน พ่อแม่นั้นมีความหวังอย่างพ้องกับลูกนี่นะ อย่างแรกเลยเนี่ย อันเบิ้นหวังว่า ลูกที่เราเลี้ยงมาแล้วเนี่ย ก็จะเลี้ยงเราตอบ หวังหวังเลยนะ หวังว่าเราเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยลูกก็เลี้ยงเราตอบพอกอยเราตอบ ในยามที่เรานั้น บ่มีห้ำมีแหงแล้ว ยามที่เราเฒ่าแก่นะเฒ่าชะแลแก่ชราแล้วเนี่ย ลูกจะมาดูมาแลมาพ่อมากอย นะเฮา ในยามเมื่อเฮาแก่เฒ่าชรา อันนี้เปิ้นหวังนะ อัน คนมาเก่าเปิ้นว่าไม้เต้าของคนเฒ่า ดีกว่าลูกเต้า เนรคุณนี่เหรอเปิ้นว่าอันนะ ไม้เท้าของคนเฒ่าดีกว่าลูกเต้าเนรคุณ ก็คือคนที่บักคอบักก้อยมาดูบะแลวันนี้ มันเป็นอะไรอย่างบ่ฮู้นะท่านผู้ฟัง บ้านเมือง หันข้าวที่ลูกเอาพ่อเอาแม่ไปละไว้วัดก็มี เอาไปละไว้สถานสงเคราะห์นั่นนั่นนี่นี่ก็ดีบางคนก็เอาไปไว้ดีๆ นะเอาไปเฮือไปพ่อไปกอยบางคนเอาไปละไปขว้างคือสุมาเตอะหันเปิ้นเป็นเหมือนอย่างโมยังมายังสิ่งของที่มันเหลือใจมันบ่ได้ใจแล้วเป็นขยะไปอ่ะ นะเอาไปทิ้งไปขว้างไปอย่างนั้น นะอันนี้เป็นความหวังของพ่อแม่นะ